ครับลูก
ได้แชมป์ครับ
ได้แชมป์อีก
ฟันน้ำนมครับผม
ผลงานนี่ก็คือชัดเจนมากได้แชมป์
ชัดเจนครับ ครับ
ทีนี้ได้กลับมาไหมครับลูก
ส่งต่อเลยครับ
ส่งต่อที่นู่นเลย
ส่งต่อที่ไปที่อยู่ ไอ้ลมศักดิ์ครับ
อ๋อ ทีนี้
ไปต่อ
ก่อนที่เราจะส่งต่อเขาติดต่อเรามาก่อนหรือว่าเขาเห็น
เขาติดต่อมาก่อนครับ
อ๋อก็คือ
คือไปมอบกันที่งานนั้นครับ
เฮียบอกว่าขอประกวดก่อน
ครับผม
ค่อยส่งเนาะ
ครับผม
โอ้โหก็ได้พื้นที่การส่งมอบดีเลยครับ 2.7 ล้าน
ในราคา ครับในราคา2.7 ล้านครับ
ควายอายุเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้จะพาทุกคนนะครับมา ฟาร์มควายงามอีกฟาร์มหนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับผมพื้นที่จังหวัดชลบุรีผมก็ยังไม่เคยมาเนาะก็เป็นฟาร์มนี้ฟาร์มแรก นะครับผมก็ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเฮียเลยดีกว่าเฮียสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮียแนะนำตัวกับพี่น้องหน่อยครับผม
ครับผมเติมหอมชื่นครับต.หอมชื่นฟาร์มครับ
อ๋อหอมชื่นฟาร์ม เฮียอยู่กับเจ้าอะไรครับ
ฉลามชลครับ
ฉลามชลอ๋อเดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่ได้มาฉลามชลเนาะ
ครับผม
ผมจะมาคุยกับเฮียครับเฮียปัจจุบันทำฟาร์มควายเป็นหลักหรือเปล่า
ก็ เป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อเสริมแล้วครับผม
ครับผม
อาชีพหลักเราทำอะไรครับเฮีย
คือ ผมขายเนื้อสดครับ
ขายเนื้อสดเนื้อหมูหรือว่า
เนื้อไฟครับเนื้องัวเนื้อไฟครับ
เนื้อวัวเนื้อควายเนาะ
ครับผม
ครับอันนี้คือเสริมแล้วครับ
ครับอาชีพเสริม
ครับผม
ชอบ
ปัจจุบันอ๋อชอบเนาะ
ครับ
ชอบควายงามอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม
แต่ก่อน
ทีแร กเล่นไฟวิ่งก่อนเล่นไฟวิ่งแล้วก็มาพัฒนามาเป็นไฟสวยงาม
ครับ
คือมันดูแลง่าย
อ๋อ
และกำหนดราคาเองได้
ครับ
ไม่เสียเปรียบ คนอื่นเขา
เอ้าควายวิ่งกับควายสวยงามต่างกันตรงที่ราคาใช่ไหมครับ
ราคาครับไฟวิ่งอย่างตัวดีๆก็ขายก็ไม่เกินจาก200,000 300,000 ยุคนี้นะ
ครับ ครับ
แต่ไฟสวยงาม
ก็คือถึงล้านได้เลย
ราคาออกมาถ้าเกิดเป็นสายอุทัยนะหลักล้านทุกตัวครับ
ครับ ครับเป็นกี่เท่านะครับเฮีย3 เท่า5 เท่า10 เท่าก็ว่ากันไปเนาะ
สามเท่า ใช่
ครับ อันนี้เราแต่ก่อนเราทำควายวิ่ง
ครับผม
ปัจจุบันมาทำควายสวยงาม
สวยงามครับ
เริ่มเข้ามาวงการควายสวยงามเลยครับ
ประมาณ4 ปีครับ
4 ปีเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนั้นคิดยังไงครับผมที่
ก็มองว่า
ตอนที่จะมาเลี้ยงตอนแรก
ตอนแรกซื้อข้าวแม่พันธุ์แม่บล็อก เข้ามาซื้อเจ้าฉลามมาก็คิดว่าซื้อมาแบบความชอบเฉยๆไม่คิดว่าไฟแล้วจะราคาตัวเป็นล้าน
ครับ
ไม่เคยคิดเคยฝันนะราคาตัวเป็นล้านนะแต่ซื้อแม่พันธุ์สายอุทัย ช่วงนั้นก็ ราคา500,000บวกทุกตัว
500,000บวกทุกตัว
ครับสมัย4 ปีที่แล้วครับ
ผมถามนิดนึงครับเฮียตอนนั้นเฮียแปลกใจไหมทำไมควายงามมันถึงราคาแพงแปลกใจไหมครับ
เคยไปอุทัยนะ <coughs> ไปอุทัย ตัวหนึ่งเขาขายก็7-8 แสนตอบ มันมีแรงบันดาลใจว่า พี่ ขายไฟเนื้อไปปีนั้น ไฟที่เพาะไฟวิ่งนะ ยังไม่ได้ซ้อมนะ30 กว่าตัวขายได้800,000เองตัวผู้ตัวเมีย แต่ไปเห็นเขาขายตัวเดียวเขาได้ราคา7-8 แสนแล้ว แล้วต่อเมื่อ เราจะมาเหนื่อยทำไม เราเลี้ยงน้อยแต่มีคุณภาพ ก็เลยมีความคิดกลับมา1 อาทิตย์ซื้อฉลามเลยครับ
โอ้โห
พอดีให้ท่านรองอเนกเต่าสุภาพ เป็นคนดูให้ครับ
ครับ ฉลามชลนะครับตัวนี้
ครับผม
เราได้มายังไงครับเฮียเท้าความนิดนึง
ได้มาเป็นไฟสายอุทัยครับ มันไฟเกิดอยู่บ้าน น้องรองครับ แล้วก็ตามไปซื้อที่ อุบลราชธานี
โอ้โห
อยู่กับเซียนเหน่งครับเสียคึกซื้อไปก่อน
ครับ
ซื้อแม่ไปติดลูก แล้วก็เซียนเหน่งเอาจากเสียคึกไป ที่อุบลราชธานี
ครับ
ตามไปซื้อมา
ครับ
แล้วเซียนเหน่งก็มาต่อจากเสียคึกเอาลูกไปอย่างเดียว
ครับ อ๋อเอาลูกไปอย่างเดียวก็คือตัวนี้
พี่เห็นพี่คือถามพวกน้องๆแล้วว่า เห็น เขาซื้อเสร็จแล้วเขาถ่ายรูปให้ดู
ครับ
คือเห็นก็ชอบอะ
ครับ อ๋อ
ประวัติดี ตัวเนื้อตัวดีโอเคนะ
ครับ ตอนนั้นได้มาในอายุเท่าไหร่
ราคา 650,000ครับ
650,000อายุเท่าไหร่ครับ
2 ปีครับ
2 ปีตอนนั้นชื่อเก่าเขา
ชื่อขุนเขาครับ
มีชื่อไหมครับขุนเขา
ครับ แล้วก็ก่อนออกมาก็มาลงความเห็นกันว่า เราคือลุ่มแม่น้ำเค็มนะ
ครับ
เราก็ต้องฉลามชลนะ
ครับที่มาของฉลามชลก็คือตั้งตามพื้นที่ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับ โอ้โห
คือ น่าจะเป็นไฟตัวใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในภาคกลางครับ
ทำ ครับ
ภาคตะวันออกครับ
ครับ ก็ฉายาหลายช่องตั้งให้ยักษ์ใหญ่ภาคตะวันออกเนาะเฮีย
ครับ ครับผม
ครับก็ มีที่ไปที่มาตรงนี้ครับผมถามนิดนึงครับตัวนี้เป็นเลือดร้อยไหมครับ
เลือดร้อยครับ
อุทัย
อุทัยร้อยครับ
อุทัยร้อยโอ้โห
ครับลูกเจ้าสตังครับ
ลูกเจ้าสตังนะครับผม
สตังลูกเงินปูเงิน
ครับ ปัจจุบันนี่ก็คือผลผลิต ของเขานี่ก็คือเยอะแยะทั่วประเทศเนาะ
เยอะครับ ครับ
ครับ
ปีที่แล้วขายแบบ ไม่ได้ตั้งใจขายนะ
ครับ
ขายไป10,000 กว่าโดส
10,000 กว่าโดสก็ชุดละ5,000นี่ใช่ไหมครับ
มีทั้ง5,000ถ้าเกิดหมอเอาอ่ะหมอเอา50 โดสขึ้นไปจะคิดแค่โดสละ300
อ๋อครับ
ไปให้หมอไปต่อยอด
ครับ ก็ในส่วนของผลงานเรื่องรางวัลนี่ก็
ก็มีหลายถ้วยอยู่ครับ
มีที่ไหนบ้างครับเนี่ยยกตัวอย่างสัก2 สนามหน่อยครับ
มีสุรินทร์มีบ้านบึงอะไรเงี้ย
ครับ
หลายที่อยู่ตอน
สุรินทร์นี่เป็นรางวัลอะไรครับ
รางวัลที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งทั้งนั้นเลย
ประกวดอะไรครับตอนนั้น
ปรากฏไฟฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
ครับ
ธรรมดาหรือจูเนียร์ครับ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาที่หนึ่งด้วย
ครับผม
แล้วก็สนามที่สองนะครับผม
ก็ธรรมดาเหมือนกันเอามาใหม่ๆเลยก็เข้าไปประกวด
อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับประกวดชลบุรี
โอ้โห
แล้วก็
คือเขามีแววดีมาตั้งแต่เล็กเลย
จะ ครับผม
ครับ
แล้วก็พอมาเริ่มฟันหลุดแล้วก็ ไม่ได้ประกวดคือตั้งใจจะรีดน้ำเชื้อแล้ว
ครับ โอ้โหก็
ตั้งใจจะเก็บตัวรีดน้ำเชื้ออย่างเดียวเลย
เฮียเติมนี่ได้ของดีมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
ครับผมตัวแรกครับตัวนี้ซื้อตัวแรกเลย
ครับผม ตัวแรก ตัวแรกของฟาร์ม
ครับตัวแรกของฟาร์มเลย
ครับ
ตอนนั้นไม่มีแม่พันธุ์นะไม่มีแม่พันธุ์สายอุทัยนะ
ครับ ครับ
ซื้อตัวนี้ตัวแรก
ครับ
ก็คิดว่าจะซื้อตัวเดียว
ครับ
พอซื้อแล้วอ่ะ คนเรานะความอยากมันมีไม่สิ้นสุดหรอก
ครับ
มีหนึ่งอยากมีสองมีสองอยากมีสามครับ
ยัง ครับผม
พัฒนาไปเรื่อย
ครับ
แต่ไม่ได้คิดนะว่าไฟจะแพง
ครับแต่ก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ได้คิดว่า
ครับ
เลี้ยงในความชอบเฉยๆ
ครับ
ความชอบส่วนตัว
ทีนี้ผลงานการโชว์ตัวครั้งล่าสุดอยู่ตรงไหนครับเฮีย
โชว์ตัวครั้งสุดท้ายงานอุทัยธานีไอ้งานบึงสัมพันธ์ครับ
บึงสัมพันธ์นะครับผม
บึงสัมพันธ์ปีที่แล้ว
อ๋ออันนี้เรา
ปีนี้แล้วเดือนปีแล้วเดือนมกรา
ไปโชว์เฉยๆใช่ไหมครับ
โชว์เฉยๆครับ
ครับ ทีนี้ งานโชว์ตัวพูดไปแล้วเนาะทีนี้
ครับ
เรื่องของ การไปประกวดครับผมล่าสุดที่ไหนครับผลงานล่าสุด
ตัวนี้เหรอ
ไปประกวดที่ไหนครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นสารคามนะ
สารคามนะครับ
ครับไปวันนั้นไปวันแรกไปถึงแล้วก็8 โมงฟันหลุดก็ต้องข้ามรุ่น
อ๋อครับ ครับ
ไปสู้คู่กับรุ่นพี่
ครับ
วันนั้นได้รางวัลที่2มา
โอ้โหขนาดฟันหลุดนะครับ
ครับข้ามรุ่นไป
โอ้โห แววดีไม่แผ่วนะครับเฮีย แสดงว่างานสุพรรณบุรีนี่ก็คือเขาไม่ได้ไปก็คือ
ไม่ได้ไปฮะ
ส่งลูกไป
ส่งลูกไปอย่างเดียวครับเจ้าประวาน
ลูกเป็นยังไงบ้างครับลูก
ได้แชมป์ครับ
ได้แชมป์อีก
ฟันน้ำนมครับผม
ผลงานนี่ก็คือชัดเจนมากได้แชมป์
ชัดเจนครับครับ
ทีนี้ได้กลับมาไหมครับลูก
ส่งต่อเลยครับ
ส่งต่อที่นู่นเลย
ส่งต่อที่ไปที่อยู่ ไอ้ลมศักดิ์ครับ
อ๋อ ทีนี้
ไปต่อ
ก่อนที่เราจะส่งต่อเขาติดต่อเรามาก่อนหรือว่าเขาเห็น
เขาติดต่อมาก่อนครับ
อ๋อก็คือ
คือไปมอบกันที่งานนั้นครับ
เฮียบอกว่าขอประกวดก่อน
ครับผม
ค่อยส่งเนาะ
ครับผม
โอ้โหก็ได้พื้นที่การส่งมอบดีเลยครับ
ในราคา ครับในราคา2.7 ล้านครับ
2.7 ล้าน ควายอายุเท่าไหร่ครับ
ยังไม่2 ปีวันที่1 ธันวาถึงจะได้2 ปี
ยังไม่ถึง2 ปี2.7 ล้าน
ครับ
โอ้โห อันนี้ก็คือบ่งบอกได้ถึงคุณภาพนะครับเฮีย
ครับ
ครับ ปัจจุบันก็นำเชื้อไปทั่วประเทศแล้ว
ไปทั่วประเทศแล้วครับ
มีเกือบทุกหมอไหมครับตอนนี้
มีกับทุกหมอมันมีกับทุกหมอครับมันมียี่ปัววิ่งฮะ
ครับ ครับ โอ้โหเขาใหญ่มากเลยอัน
ครับ ขุนเขาครับ
ขุนเขา เขาสวยนะครับเขาใหญ่เขาสวยมากเลยนะครับผม
หล่อครับตัวนี้หล่อเป็นไฟที่หล่อตัวหนึ่งครับ
ครับ ความสูง
175ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่ง อ่ะ อาจจะความสูงผมอาจจะถ่ายให้ดูไม่หมดนะครับแต่เดี๋ยวจะมีคลิปของเขาโดยเฉพาะอยู่ เดี๋ยวจะให้เฮียเติมแกเป็นคนแนะนำนะครับ ความสูง175นะครับเฮีย
ครับผมปัจจุบัน
น้ำหนักคร่าวๆได้ไหมครับ
ประมาณตัน3ครับ
ตัน3โอ้โห
ตอนนี้ร่างกายเขาประมาณ 60% 70% เองครับ
ตอนนี้นะครับผม
ครับ
175นี่นะ
ครับ ตัวนี้ถ้าอ้วนเต็มอ้วนอ้วนอ้วนแบบปกติเต็มที่นะ
60%
ไม่ต่ำจากตัน5ครับ
ครับ อันนี้มองดูด้านข้างนะครับ
คือ ครับ
โอ้โหเขาสวยมากเลยนะครับผม คือ เลือดร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ
คุณภาพมากเลยนะครับผม
รอ รอเชื่อง นิสัยดี
ครับ ครับเฮียครับเดี๋ยวรายละเอียดของฉลามชลผมขอมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวให้เฮียก่อนที่จะไปขอ30วินาที
อืม
ฝากถึงมือใหม่หน่อยครับที่อยากจะมาเลี้ยงควายนะครับผม
ครับมือใหม่ใช่ไหมมือใหม่ต้องดูไฟล์อย่าไปซื้อทางเฟซนะต้องเห็นตัวจริงแล้วก็
ครับ
ดูประวัติให้ดีๆ
ครับ
เพราะว่า ซื้อแล้วไม่อยากให้ซื้อผิดอ่ะ
ครับ
คือเราคนอาชีพเดียวอ่ะเราต้องรักในอาชีพเดียวกัน
ครับ
มันมีคนเราไม่มีหลายรูปแบบหลอกขาย
ก็
ซื้อนะซื้อให้ถูกตัวเลย
ครับก็ต้องศึกษา
แต่ศึกษาใจเย็นครับ
ดีๆก่อนเนาะครับ
ว่าไปยังไงมายังไง
อันนี้ถ้าอยากมือใหม่เช่นผมเนี่ยอย่างเป็นมือใหม่เนี่ย
แนะนำมาหาพี่แนะนำได้เลย
อยากจะเข้ามาหา
ได้เลยได้
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีครับฟรี
คือเข้ามาได้เลย
ทุกอย่างฟรีหมดแต่โทรบอกล่วงหน้าที่จะได้อยู่ต้อนรับ
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็รบกวนเฮียเติมเท่านี้
เพราะว่า ครับ
สุดท้ายขอเบอร์โทรสักนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
089-833-8198
ครับเฮียเติมนะครับผมต.หอมชื่นฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับผม
คลิปหน้าสัญญากันไว้แล้วว่าจะ มาดูเจ้าฉลามนะครับผมเดี๋ยวจะพามานะครับผมโอ้โหไม่มาไม่ได้ครับคลิปหน้า ใหญ่จริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ